สวัสดีค่ะเอเชียลูกสวัสดีครับเรียงฮัโเเลโหลสวัสดีจ้าเอเอส,ส,สอง,งนิ่งน่อเเยอเเุบังกิดหม่แล้วจ้าความปนปวนตลอดนะคะมือนีอาเรียนาามูกามาจากโรงเรียนนะคะมาเ่นนำ้ำมากินข่าแรงนำ้ำมือน,นีก็เลยผ้ากันเฮดเค้กนะคะกินกันเด็กหน่อยนะคะ Do you want to help? We can do it all together. Sam, <laughs> um, I have a needle for smashing. Yeah. Wow. How ah, ah, am I closing it? Top of its brain, we're not putting any biscuit in our eyes, do we? Oh, sorry, Dottie! <laughs> after this, do you know what's next? No. no. We have to mix it with melted butter. I love butter. Can I have a little bit of butter, please? it got the butter, it's going to be all runny. Um, That's some there. It's all like crumbs. Can I get a little bit? Got a bit dirty? Oh. No. It's how work this, isn't it? Mm -hmm. We're going to make a banana pie. Banana. So. Now if it tastes nice, we'll have to try a bit first. If it tastes nice, I, I can take some home for yeah. But it tastes horrible. She might not want to take some for a Mummy. <laughs> yes, I'm sure. i

ข้นไปคนมาบอสําเร็จนะคะเปลี่ยนหม้อใหม่แล้วก็คนแจงสําเร็จนะคะพอหม้อเก่ามันติดติดกระทะก็เลยบอสําเร็จนะคะเห็ดใหม่ค่ะแจงสําเร็จเทถิ่มนะคะรอบหนึ่ง ชิ้นเล็กๆลูกอยากเอีกหงอะใส่ไปค่ะชิ้นเล็กๆม่ลูกนะพ่อต้องเอาไปใส่หน้าเค้กหนูอ่ะเอี๊ยฉก เก่งมากเลยค่ะ hey จีจ uh, ี้กนเหรอลูกผสมทุกสิ่งทุกอย่างเข่ากันเขยกนเ้ยไปร้ตออเเอชยพดเป็นังไมเเอใส่ลูกเอาไปใส่งเอาใส่ขนมลูกเออขนมใรพูว่ even ้ไม่ไม่ปเอาใส่ลูก

ยมัมเป็นยังไงบ้างลูกอร่อยไหมฮ่้ <c oughs> ขขะอ,อ,อ่ะทำครั้งแรกค่ะชื่อเรกมาไมีเอานี่เดียวเด้อค่ะเด้ออาน้อยเดียวซิมอร่อยไหมเชี่ย ไหมคะอเล,ล,แลแอ็แซบอลีหซบอลีค่ะเชียร์แซบบอแซบยำบายบายลูกบายบายคะ่ะสวัสดีด้วยคะ่ะสวัสดีคะ่ะฝากติดตามสองนิ้งหน่อยนะจ้าบายบายจ้าสวัสดีจ้า